เนี่ยค่ะ ต้องเป็นผ้ายืดนะคะ มาค่ะ หลังจากเราก๊อปปี้สองชิ้นนี้แล้วนะคะ เราก็จะมาเย็บค่ะ ประกอบผ้าให้เป็นให้เป็นเอ่ออะไรนะเขาเรียกให้เป็นกางเกงซับในก่อนนะคะ มาค่ะ lifestyle by somsa จะมาแชร์ไอเดียให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ เปลี่ยนซับให้ คุณลูกค้านะคะ ชิ้นหลังต่อชิ้นหลังนะคะ อันนี้ชิ้นหลังต่อชิ้นหลังค่ะ ชิ้นหน้าต่อชิ้นหน้านะคะทีเนี้ย ชิ้นหน้าต่อชิ้นหน้านะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา จะมาเย็บเป็นแผ่นหน้าแผ่นหลังนะคะ อันนี้คือเป้าค่ะ หลังจากแผ่นหน้าแผ่นหลังประกบกันแล้วเราก็มาเย็บเป้านะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปโพ้งนะคะ ที่ที่ทำให้ดูนี่ต้องไปโพ้งริมนะคะ โพ้งริมนะคะ พอโพ้งริมเสร็จเราก็จะมา เราก็จะมาผ่าเส้นที่จะใส่กระโปรงให้ลูกค้าแล้วนะคะ ปึ๊บ นี่ ให้เส้นระหว่างซิป ซิปกับอันนี้อยู่ในกึ่งกลางกันนะคะ ข้างหลังข้างหน้าอยู่ในระหว่างเดียวกันนะ เวลาเราใส่ซับอะค่ะ เราก็จะเลือกอันไหนหลังอันไหนหน้านะคะ อันไหนหลังเราก็ใส่หลังนะคะ ซิปนี้จะอยู่ด้านหลัง โทษทีค่ะ เมื่อกี้เย็บปิดไป ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังจะแยกเพื่อติดซิปนะคะ เนี่ยค่ะ ปึ๊บ นี่ ทำอย่างนี้นะคะ ปึ๊บ นะคะ ดู นะคะ เราก็ยัดเข้าไป แผ่นหลังเป็นแผ่นหลัง แผ่นหน้าเป็นแผ่นหน้านะคะ ผ้านี้จะคันนะคะ ได้ยินว่าลูกค้าคัน ทีนี้เราจะมาหาวิธีแก้ไขให้ลูกค้าดีกว่าค่ะ ลูกค้าบอกว่าคัน ผ้าผ้าอย่างเงี้ยเป็นเกล็ดๆค่ะคัน ซับนี่ต้องให้ย่นให้ย่นกว่ากว่าให้เยอะกว่าไอ้นี่นะคะ ให้เยอะกว่าเอวนะคะ เพราะว่า ไว้ยืดหยุ่นด้านในค่ะ ให้ตรงกับแผ่นหลังนะคะ ตรงกลางของเขา ให้เสมอกันสันหน้าสันหลังนะคะ เราใส่แล้วเราต้องไปโค้งริมนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วตรงตรงซิปนี้นะคะ จะมาสอนวิธีเข้าซิปนี้นะคะ เนี่ยวิธีจะทำให้แหวกช่วงนี้อยู่ระหว่างซิปให้เรากลับมานะคะ กลับมาด้านในค่ะ กลับมาด้านในค่ะ เรามา อย่างเงี้ยค่ะ เหมือนเหมือนน่ะเราเย็บด้านในเพื่อล็อกเอ่อ เราจะล็อกซับกับเอ่อยางยืดให้ เราจะล็อกซับกับเนื้อผ้าแล้วนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ อันนี้ช่างซ่าคือทำให้เป็น how to นะคะ เนี่ยค่ะเห็นไหม ซิปกับซับเนี่ยเห็นไหมคะเขาจะติดกับตัวนี้เห็นไหมคะเนี่ย แล้วทีนี้ก็มาฝั่งนี้อีก ฝั่งนี้ก็กลับมาอีกเหมือนกันค่ะ บึ๊บ กลับมาตรงหัวซิปนะคะอย่าให้ผ้าตึงนะคะให้ผ้าวางผ้าธรรมชาติ อย่าให้ผ้าตึงค่ะอย่าดึงผ้านะคะให้วางผ้าตามแผ่นทั้งซับทั้ง ทั้งซับทั้งไอ้ไอ้เนื้อจริงของเขาให้วางปกติค่ะไม่ดึงผ้าไม่ล้างผ้านะคะ อืม เนี่ยค่ะ บึ๊บนี่ นี่ไงคะง่ายๆแล้วตะเข็บอย่างนี้เราก็ไปพ้งริมนะคะเพราะว่ารอยรื้อจากตัวเก่า เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นซับด้านในกระโปรงทีสเกิร์ตให้สาวน้อยแล้วนะคะ ตัวซิปถ้ามันชนถ้ายังไม่ชนซิปก็ลงไปอีกค่ะแหวกได้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ล็อก ล็อกได้ตรง ซับเราลงไปถึงอะค่ะ แล้วนำไปโพ้งริมให้ลูกค้าทุกรอยต่อนะคะที่เราแกะออกมาของเดิมอะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าไม่ชอบผ้า ผ้าซับที่เป็นที่เป็นผ้าตึงอะค่ะ เปลี่ยนเป็นผ้ายืดให้ลูกค้านะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็นำไปโพ้ง เนี่ยค่ะ ก็จะเป็น ซับ ซับผ้ายืดให้ลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ก็จะยืดหยุ่นเวลาลูกค้าเคลื่อนไหวมันจะง่ายอะค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วนำไปโพ้งแล้วไปเย็บขานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นซับอยู่ข้างในกระโปรงของทีสเกิร์ตของลูกค้านะคะ เนี่ยเห็นไหม ง่ายๆค่ะ ไม่เยอะเลย เนี่ยค่ะซิปซับ แล้วก็นำไปโพ้งริมตรงขาตรงชายตรงตะเข็บที่เราแหวกกันนะคะ ที่เราอันไหนที่เป็นรอยต่อใหม่อย่างเงี้ย ที่เรา เอาดึงของเก่าออกเราไปโพ้งริมนะคะ เก็บรายละเอียด นี่แหละค่ะ วิธีทำ กระโปรงทีสเกิร์ตให้ลูกค้า ง่ายๆนะคะ ช่วงรอยต่อซิป ก็ให้เย็บติดอย่างนี้นะคะ เนี่ยช่วงรอยต่อ คือกับผ้าจากซับด้านในอะค่ะ แค่เย็บ พลิกตามรอยเดิม พวกงาน ดี ไอ วาย ส่วนมากเวลาก่อนจะแกะนะคะ ให้สังเกตตะเข็บเดิมทุกครั้งนะคะ ให้ให้สังเกตตะเข็บเดิม ของลูกค้านะคะว่าเขามายังไงก่อนเรารื้ออะค่ะ มันจะง่ายนะคะ วิธีวิธี วิธีจดจำอะเนาะ ช่างรื้อก็ต้องช่างจำด้วยค่ะ นะคะ เทคนิคเรารื้อยังไงเราก็ดูก่อน พอเรารื้อเสร็จแล้วเราก็เวลาเราประกอบอะให้ประกอบเท่าเดิมอะค่ะ ไม่ใกล้ก็ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอะค่ะ เนี่ย แต่ผ้านี้เป็นเหมือนผ้าหยาบๆนะเนี่ย โดนเนื้อเนี่ย เนี่ยค่ะ แล้วก็ ไปโพ้งริม เสร็จแล้วค่ะ ช่วงเวลาใส่อย่าลืมนะคะว่าอันไหน อันไหนข้างหน้า อันไหนข้างหลังนะคะ มันจะมีชิ้นหน้าชิ้นหลัง นี่แหละค่ะ อันนี้อันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นแกะนะคะ ลูกค้าตึงตึงตรงเนี้ยค่ะ ตึงบล็อกเอว ให้เราลื้อออกนะคะ ลื้อออก ลื้อออกแล้วก็ต่อผ้า ต่อผ้าแล้วนำไปโค้งริมค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ คือลูกค้าอึดอัดนะคะ เนี่ยค่ะ เลาะ เลาะนะคะ เลาะออกแล้วมาประกอบผ้าใหม่เนี่ยค่ะ ยางยืดที่ลูกค้าไม่เอานะคะ เนี่ยค่ะ แก้ไข บล็อก แก้ไขบล็อกนะคะ รื้อผ้าออกก่อน เอายางยืดออกมาแล้วก็เย็บคืนแล้วก็นำไปโพ้งริมค่ะ คืนลูกค้าค่ะ ลูกค้าไม่ชอบอ่าบล็อกยางนะคะ กระโปรงชุดแสกของ อ่า สุภาพสตรีค่ะเนี่ย พอเรารื้อแยกผ้าแล้วเราก็ให้สังเกตนะคะ ให้ให้ตะเข็บคืนตะเข็บเท่ากันนะคะ อย่าเคลื่อนตะเข็บเขานะคะ ตะเข็บอะเวลาเราต่อผ้าให้สังเกตแต่ตะเข็บให้เท่ากันนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ให้อยู่ตรงกันนะคะ ขอบคุณมากมายค่ะ see you next to see you next clip ไอเดียบรรเจิดเกิดขึ้นทุกวันสร้างสร้างแบ่งปันอีกแล้วค่ะ